รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ สิบสาม นะครับ กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับ มาให้อยู่ สอง คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะ ระหว่างครับเอเวอร์ตันกับเบิร์นลี่นะครับ เตะเวลาตีสองตรงนะครับ คู่ที่สองครับก็เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับ ระหว่างครับเกตาเฟ่นะครับกับเวโรนานะครับ เตะเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ อาเหมาให้เชียร์ไปที่นะครับลิเวอร์พูลนะครับคู่แรกนะครับ ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลกดไปครับ สามศูนย์นะครับ คู่นี้ก็ นะกินเต็มกันไปนะครับ คู่ที่สองนะครับดูคู่ที่สองต่อนะครับ คู่ที่สอง นะครับ ให้เชียร์ไปที่เรอัลมาดริดนะครับ ที่ราคานะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับ กดไปนะครับ ห้าสอง นะครับ คู่นี้ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube สองตัวนะครับ กินเต็มนะครับ ส่วนนะครับสเต็ปนะครับสี่นะครับ ไม่ผ่านนะครับนะ ส่วน วี พี นะครับ อ่าเอาเหมาให้ลิเวอร์พูลเป็นบอล วี พี ไปครับเมื่อคืนนะครับ ก็กินเต็มกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับนะ มาครับมาดูบอลวันนี้นะครับ นะครับมาดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับ นะครับ มาดูราคานะครับนะ ราคานะครับ ราคาครึ่งควบลูกนะครับ นะครับครึ่งควบลูก เอเวอร์ตันนะครับน้ำที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับนะน้อยกว่าทีมเยือนนะครับเห็นไหมครับ ทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับนะ ถ้าเรทราคานะครับครึ่งลูกนะครับ เห็นไหมครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับน้อยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับนะ สำหรับเอเวอร์ตันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ ส่วนนะครับเกตาเฟ่นะครับกับเวโรน่านะครับ มีสองราคาครึ่งลูกนะครับกับ ครึ่งควบลูกนะครับถ้าครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เลยนะครับนะ ส่วนทีมเยือนนะครับน้ำเยอะนะครับนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับถ้าครึ่งลูกนะครับ ครึ่งควบลูกน่าเล่นนะครับนะเอาเหมามอนะครับนะ แต่เสียงเดียวครับน้ำเจ้าบ้านเยอะนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับนะ เห็นไหมครับครึ่งลูกนะครับนะส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดแปด นะครับคู่นี้นะครับนะ ดูแล้วครับนะ อาจจะยิงกันไม่ขาดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่ที่สองนะ เอาดูคู่แรกก่อนนะครับ ดูครับสถิตินะครับห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันกับเบิร์นลี่นะครับ ตอนแรกครับเอเวอร์ตันนะครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปครับ สองหนึ่ง ได้สองไปเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้สามนะครับ เล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ได้สี่ไปเยือนแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้านะครับ ชนะ สองศูนย์ นะครับคู่นี้นะครับเอาเหมาบอลครับว่าสูสีนะครับนะ มาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของเอเวอร์ตันนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับชนะ สองศูนย์ นัดที่สองนะครับ ไปเยือนชนะ สองหนึ่ง นัดที่สามไปเยือนเสมอ สองสอง นัดที่สี่เล่นบ้านชนะ สามหนึ่ง นัดที่ห้าไปเยือนนะครับ แพ้ สี่ศูนย์ นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับนะ ถ้าเป็นบอลในลีกนะครับชนะหนึ่งนะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับนะ มาดูครับ เกมเหย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกชนะ สามหนึ่ง นัดสอง ชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสามเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดสี่ชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้าแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ในบ้านนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของเบิร์นลี่ย์นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านนะครับเสมอหนึ่งนัดที่สองไปเยือน เสมอศูนย์ศูนย์นัดที่สองนัดที่สามไปเยือนแพ้ สองศูนย์ นัดที่สี่นะครับเล่นในบ้านแพ้ สองหนึ่ง นัดที่ห้าเล่นในบ้าน แพ้ สองศูนย์ นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้สามเกมนะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอศูนย์ศูนย์นัดสองแพ้ สองศูนย์ นัดสามชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสี่ชนะ สองหนึ่ง นัดสี่ชนะ สองศูนย์ นะครับโอ้โหพูดผิดพูดถูกนะครับนะนัดที่ห้านะครับแพ้ไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเยือนห้านัดนะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับ อ่ะดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับ เอเวอร์ตันนะครับอยู่อันดับแปดนะครับนะแข่งแล้วครับสามนัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่ง มีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับส่วนนะครับเบิร์นลี่ย์นะครับอยู่อันดับสิบแปดนะครับแข่งไปแล้วครับสามนัดเท่ากันนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอหนึ่ง แพ้สองมีแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่ ครึ่งคุบลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าห้า ทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่สองนะครับ นะ rate rate มาดูนะครับราคานะครับ rate ที่สองครับราคาคงที่นะครับครึ่งคุบลูกนะครับ น้ำนะครับ ทีมเยือนนะครับ rate แรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับไหลขึ้นไปอยู่ที่นะครับ rate ที่สองไหลขึ้นไปอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าแปด นะครับ rate ราคา over rate แรกสองลูกครึ่งนะครับ rate ที่สอง สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะ มาดู rate ราคานะครับ คือคุณลูกเรทราคาโอเวอร์นะครับ <coughs> เอาเหมามองครับว่านะ มันน้อยไปหน่อยนะครับ เรทราคาครึ่งลูกเหลือที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเอง นะครับแต่ก็จะถือว่า ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็น rate นี้นะครับโอเคเลย นะครับนะ ถ้าเป็น rate ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่ง เหมือนจะยิงกันไม่ขาดนะครับแต่ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเห็นไหมครับน้ำน้อยกว่า นะครับน้ำน้อยกว่าทีมเยือนอีกนะครับนะ สรุปนะครับคู่นี้ครับเชียร์ไปเลยครับนะเจ้าบ้านนะครับ ครับคู่แรกเชียร์เจ้าบ้าน คู่ที่สองนะครับ เกตาเฟ่นะครับใช่หรือเปล่า ถูกคู่ไหมเนี่ย โอ้นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ อาเหมาอ่านคู่ผิดนะครับ เกตาเฟ่กับเอลเช่นะครับนะ โอ้โหไปเวโรนาอะไรก็ไม่รู้ครับมั่วตัวเลยนะ นะครับขอโทษขออภัยครับอือนะ เกตาเฟ่กับเอลเช่โอ้โห อ่ะมาครับ มาดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเกตาเฟ่เล่นในบ้านครับเสมอไปครับ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สองไปเยือนชนะ สามหนึ่ง นัดที่สี่เอ้ยนัดที่สามครับเล่นในบ้านนะครับชนะ สองศูนย์ นัดที่สี่ไปเยือนเสมอ สองสอง นัดที่ห้านะครับไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ ส่วนใหญ่จะเป็นทางเกตาเฟ่นะครับที่ชนะมากกว่านะครับ มาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของเกตาเฟ่นะครับ นัดแรกครับไปเยือนนะครับแพ้ สองหนึ่ง นัดที่สองครับเล่นในบ้านแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามไปเยือนแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ไปเยือนชนะ สองศูนย์ นัดที่ห้านะครับไปเยือนเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมนะครับ ดูครับเกมเหย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสองเสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดสามชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสี่ ชนะ สองหนึ่ง นัดห้านะครับแพ้แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ในบ้านชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของเอลเช่นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สองไปเยือน แพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับเล่นในบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สี่นะครับเล่นในบ้านแพ้ สองหนึ่ง นัดที่ห้านะครับ เสมอนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสามแพ้สองเกมนะครับ มาดูเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสองชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสามชนะ สามหนึ่ง นัดสี่แพ้ สองศูนย์ นัดห้าแพ้ สองศูนย์ นะครับ เกมเยือนนะครับห้านัดนะครับนะชนะสองไม่มีเสมอตามที่เหลือนะครับสามนัดแพ้รวดนะครับ หาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับ เอลเช่นะครับอยู่อันดับสิบสี่นะครับแข่งไปแล้วครับสามนัดนะครับเสมอ สองแพ้หนึ่งครับมีอยู่ สองคะแนนนะครับส่วนนะครับเกตาเฟ่นะครับ อยู่อันดับสิบเก้านะครับแข่งไปแล้วครับสามนัดเท่ากันนะครับยังไม่ชนะนะครับ แล้วก็ไม่เสมอใครเลยแพ้สามนัดรวดมีอยู่ ศูนย์คะแนนนะครับสำหรับ เกตาเฟ่นะครับ อ่ะดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับเลทแรกเปิดมานะครับ ที่ราคานะครับครึ่งลูก นะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าสอง ครับนะส่วนทีมเยือนอยู่ที่น้ำอยู่ที่ หนึ่งจุด แปดศูนย์ นะครับเลทที่สองครับราคาคงที่นะครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ นะครับนะส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์สาม นะครับนะ เลทราคาเวอร์ครับเลทแรกสองลูกนะครับเลทที่สองครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะโอ้โหทำไมมัน ตั้งแต่ดูบอลมาทำไมเลทราคามันน้อยจังนะครับนะ คู่นี้นะครับนะถ้าให้เชียร์ราคาเลทราคาโอเวอร์เต็มเกมนะครับเต็มเวลา ไม่น่าถึงนะครับนะไม่น่าถึงกันคู่นี้นะครับน่าจะกินกันไม่ขาดนะครับ อ่ะ มาดูครับ เลทราคาครึ่งลูกนะครับ นะ เรทราคาเวอร์ครับแบบนี้ครับ ไม่สมดุลกันเลย นะครับนะ นะครับไม่สมดุลกันเลยนะครับขนาดสองลูกก็ยังพอนะครับไปได้นะครับพอรับได้นะครับนะ นะครับเรทแบบนี้ไม่ไหวนะครับ แต่ นะครับทำไม น้ำทีมเยือนน้ำล้นจังนะครับนะเจ้าบ้านนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เลยนะครับนะ นะครับ อันนี้น้ำล้นนะครับนะ นี่ครับ มันขัดกันนะครับเรทราคาเวอร์นะครับมันไม่ได้กับเรทราคาครึ่งลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับนะถ้ามองแบบนี้นะครับ น่าเล่นเจ้าบ้านนะครับมาถึงต่อครึ่งลูกเลย นะครับนะ น้ำทีมเยือนนี่น้ำล้นทั้งหมดเลยนะครับนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวโดดไปดูหน้าเว็บกันสักหน่อยนะครับสำหรับเกตาเฟ่ เกตาเฟ่เอลเช่นะครับ เห็นไหมครับ สูสีนะครับนะ นะครับนะสรุปเลยดีกว่านะครับนะ นะครับ คู่แรกครับให้เชียร์ไปที่เอเวอร์ตันนะครับ นะครับที่ราคานะครับ คือคู่ลูกครับคู่ที่สองครับ ให้เชียร์ไปที่เกตาเฟ่นะครับ ครึ่งลูกนะครับ นะ ถ้าทุกท่านดูนะครับดูจากสถิตินะครับ ไม่ชนะใครเลยจริงๆนะครับนะสำหรับเกตาเฟ่นะครับนะวันนี้ กลับมาต่อนะครับราคาครึ่งลูกนะครับมีครึ่งลูก ครึ่งควบลูกเลย นะครับวันนี้นะครับเกตาเฟ่อาจจะมีของนะครับอาจจะมีของนะ นะครับ สรุปนะครับนะให้ไปสองคู่นะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับทุกท่านนะ ใครอยากได้บอล วี พี ก็ไปเอาในกลุ่มครับรวมไปถึงนะครับ ลิสต์สูงแรกนะครับนะบอลสดนะครับบอลสเต็ปนะครับให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับทุกท่านนะ สอบถามรายละเอียดวิธีเข้ากลุ่มครับที่ ไอ ดี ไลน์ ของอาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยครับวันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ